สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศใกล้ๆสิค่ำแล้วบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ ช่างเพิ่นปูกระเบื้องไปฮอดไสแล้ว ความคืบหน้าไปไกลส่ำใด นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นๆพี่น้อง นี่ อากาศดีครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งภายในครับ นี่ครับ ช่างเพิ่นกำลังปูกระเบื้องพี่น้อง นี่ กำลังปูกระเบื้องบันไดทางขึ้นหน้าบ้านครับนี่ นี่ครับ อีกส่วนหนึ่งก็เริ่มเก็บของ สิกลับบ้านแล้ว มื้อใหม่ค่อยว่ากันใหม่ครับ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง นี่ครับ ช่างก็เริ่มเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับก่อนกลับบ้าน เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหลังบ้านก่อนครับ เบิ่งส่วนหลังบ้าน ว่าช่างเพิ่นได้เฮ็ดฮอดไสแล้ว นี่ครับ อันนี้สิเป็นกระเบื้องห้องครัวครับ หลังช่างเพิ่นก็ได้ปูแล้วส่วนหนึ่งแล้วพี่น้อง เหลือแต่ยาแนวครับ อืม นี่ครับ อันนี้สิเป็นหม้องซักล้างครับ หลังบ้านหม้องเอาไว้เครื่องซักผ้า นี่พี่น้อง ก็สิปูไม้ทั้งหมดครับ ปูกระเบื้องลายไม้ทั้งหมดพี่น้อง นะครับ อืม นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นส่วนหนึ่งครับ ลายบันไดตัดโดยดำพี่น้อง ช่างเพิ่นก็ได้เฮ็ด ให้พี่น้องได้เห็นคร่าวๆครับ นี่ ความสวยงาม นะครับ นี่มาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง นะครับ หลังช่างเพิ่นก็ ตัดด้วยขอบดำพี่น้อง นี่ครับ นี่ตัดด้วยขอบดำ อืม อันนี้ก็สิเป็นราวสแตนเลสเด้อพี่น้อง สิมีราวสแตนเลสอีกเทื่อหนึ่ง นะครับ ขึ้นหลังบ้านกับหน้าบ้าน สิเป็นราวสแตนเลสครับ ขึ้นไปข้างหลังบ้าน นะครับ พี่น้อง มีความคิดเห็นว่าจั่งใดบ้างครับ นี่ หลังได้ตัด ด้วยกระเบื้องสีดำครับ ตัดด้วยลายไม้ พี่น้องก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ อืม อืม นี่ครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับหลังบ้าน นี่ อัปเดตให้พี่น้องได้เห็นกันรับชมกันเรื่อยๆ นี่ครับ เดี๋ยวสร้างเพิ่นก่อสิ่งขึ้นมาอีกเทื่อนึงพี่น้อง ถ้าติดตามรับชมไปเรื่อยๆ พี่น้องก็ถ้าติดตามด้วยครับ อย่าไปใส่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ช่างทุกคนครับในการทำงาน เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นสิ มีเซอร์ไพรส์อิหยังให้พี่น้องได้เห็น อืม ช่างเฮา สิติดกระเบื้อง นี่ครับ มุกข้างหน้าให้พี่น้องได้เห็นกันคร่าวๆว่าสิออก มาในรูปแบบใด สิงามส่ำใด นี่ครับ อืม เพราะว่าเจ้าของบ้านเพิ่นก็สิมาครับ สิเดินทางมาวันที่สิบเอ็ดครับ เห็น เอฟ ซี เพิ่น เอ่อ บอกมาครับ ว่าเจ้าของบ้านเพิ่นก็ สิเดินทางมา อืม ก็รอติดตามรับชมว่าสิถูกใจเจ้าของบ้านส่ำใด อืม อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศห้องโถงครับ ผมก็สิพาพี่น้อง อ่า บ่เจาะลึกปานใด สิพาเบิ่งผ่านๆครับ ครับ มาเบิ่งอีกมุมหนึ่งพี่น้อง สร้างเพิ่นเอากระเบื้องมาตันไว้ครับ ย้านคนไปเหยียบครับ ย้านคนไปหลงเหยียบ อืม เผื่อมันหักขึ้นมาพี่น้อง มันยากครับ นี่ครับ ผมก็สิพาพี่น้องเบิ่งผ่านๆ สิบ่เจาะลึกปานใด เพราะว่าพี่น้องก็ได้เห็นหลายคลิปแล้ว อืม นี่เป็นบรรยากาศ ช่วงค่ำๆ อืม อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำข้างล่างครับ อืม อันนี้เป็นห้องข้างล่างอีกห้องหนึ่ง หน้าต่างหาบานเลยครับห้องนี้ อืม อืม บันไดเฮาก็ เป็นราวสแตนเลสครับพี่น้อง อืม นี่ครับ มาเบิ่งอีก ส่วนนี้พี่น้อง นี่ ส่วนนี้ ระเบียง ชั้นสองครับนี่ ก็ถือว่าปูแล้วส่วนหนึ่งครับ ก็เหลือเก็บรายละเอียดในส่วนประตูครับทางออก นี่ครับเบิ่งความสวยงามกับแต่ละห้องแต่ห้องน้ำแต่ละห้อง นี่ครับ สีแปลกตาครับพี่น้อง ความสวยงาม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึงครับห้องน้องอุ๋งอิ๋ง บรรยากาศหลังบ้านดีๆพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศเขาเขียวๆนี่ครับ นี่ครับเขาก็เริ่มตั้งท้องออกห่วงแล้วครับบางส่วน หลังหน้าไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่น้องอุ๋งอิ๋ง ให้พี่น้องได้เบิ่งกันทุกมุมครับนี่อันนี้ก็เป็นมุมหลังบ้าน สร้างก็จะเอากระเบื้องมาปิดไว้ เพื่อไผขึ้นมาเผลอมาเหยียบครับ ย่านไอโด เผลอขึ้นมาเหยียบ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งยังบอนแห่งดีนะครับพี่น้อง นี่ครับ ยังบอนแห่งดี นี่ครับ เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ สร้างศรีสะเกษสามบานครับผมนาย ชาแนลขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่เข้ามารับชม ให้กำลังใจกันเรื่อยๆสร้างกระเบื้องก็คอยเฮ็ดงานเรื่อยๆครับ นี่ครับที่พี่น้องเห็น อัปเดตให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งกันเรื่อยๆครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ